โห ชุดไทยนี่สวยจัง
ยิ่งเป็นผ้าไหมนะ
น่าเอามาทำซูวีเนียร์เนาะ แต่ก็นะ ราคา
ถ้าได้เห็นตอนทอนะ จะไม่บอกว่าแพงเลย
จริงๆ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องทอมือแล้วก็ได้นี่ ผลิตมากขึ้น ราคาจะได้ถูกลง
อยากให้ได้ไปดูจัง จะได้รู้ว่าคุณภาพกับคุณค่ามันต่างกัน
นี่ล่ะค่ะ ทำให้ชลีน่าต้องดันด้นมาถึงที่นี่
สงสัยจะหลงทางครับ
เอ้า พี่ ไหนบอกอีสานนี่เชี่ยวไง
อ๋อ ก็ไม่ได้มานานนะครับ ตรงนู้นมีบ้านคนลองไปถามดูไหมครับ
โอเคค่ะ อ่ะ พิพิธภัณฑ์เหรอเนี่ย มีคนอยู่ไหมนะ เข้าไปดูดีกว่า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์เหรอ
พอดีหนูจะไปกลุ่มทอผ้าไหมบ้านหนองแค่ แต่ว่าหลงอะค่ะ
โอ้เดี๋ยวป้าบอกทางให้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์อะไรเหรอคะ หนูนึกว่าเป็นบ้านคน
ที่นี่เคยเป็นบ้านคนจ้ะ บ้านของคุณยายทุมยายไทย
คือใครเหรอคะ
เป็นชาวบ้านนี่แหละจ้ะ
ทีแรกชลิน่านึกว่ายายทุ้มยายไท้เป็นคนสำคัญของบ้านหนองแค่ จนต้องทำบ้านเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนรุ่นหลังได้แวะมาชม แต่จริงๆแล้วเป็นคุณยายสองคนที่ไปรอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระพันปีหลวงเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมเยียนและให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบปัญหาอุทกภัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ
พระราชินีมองเห็นผ้าที่ยายทั้งสองใส่ แล้วบอกว่าสวย อยากให้ทอเยอะๆแล้วท่านจะซื้อ แล้วท่านก็ส่งคนมาแนะนำวิธีทอ การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
ทำไมต้องปลูกเองเลี้ยงเองล่ะคะ ซื้อใหม่มาทอเลยไม่ง่ายกว่าเหรอ
ปลูกเองเลี้ยงเองต้นทุนมันน้อยลง ควบคุมคุณภาพเส้นไหมได้ หลังจากนั้นท่านก็เสด็จมา
ที่นี่เหรอคะ
จ้า นั่งตรงนี้แหละค่ะ ยายทุ้มยายไทยกับคนอื่นๆก็นั่งตรงนี้ท่านอยากให้ชาวบ้านทอผ้ากันเยอะๆ บอกลำพังทำไร่ทำนาอย่างเดียวมันไม่พอกิน
นั่นสิ ทำการเกษตรส่วนใหญ่ต้องพึ่งพาโชคชะตาและฟ้าดิน ฝนน้อยก็แย่ ฝนมากเกินก็เสียหาย ซ้ำราคาก็ยังขึ้นอยู่กับพ่อค้าคนกลางอีก คนอีสานทอผ้าเป็นกันทั้งนั้น ถ้าทำเป็นอาชีพเสริมก็จะช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่ทุกคน นั่นคือชุดของพระองค์เหรอคะ
จ้า ทรงอยากให้เห็นว่าผ้าที่เราทอ พอเอามาตัดเสื้อแล้วเป็นยังไง
หืม ทรงละเอียดจัง
ละเอียดมาก ทรงกลับมาดูว่าเป็นยังไง แล้วก็แนะนำให้ลองใช้สีใหม่ๆย้อม จะได้ถูกใจคนรุ่นใหม่ นี่ไงจ้ะ
ว้า ว อุ๊ย สวยจัง ถ้าหนูอยากซื้อนี่ต้องไปที่ไหนเหรอคะ
กลุ่มทอผ้าไหมบ้านหนองแค่มีจ้ะ
ที่หนูตั้งใจจะไปนี่เอง เป็นความคิดที่ดีจริงๆนะคะ ถ้าชาวบ้านยากจนประสบปัญหา แล้วให้เงินสิ่งของหรือความช่วยเหลือ วันหนึ่ง เงินของใช้และความช่วยเหลือหมดไป ทุกอย่างก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิมๆ แต่ถ้าให้อาชีพที่แต่ละคนทำได้ที่ถนัดสนับสนุนในด้านต่างๆ มันไม่ใช่แค่ให้เขามีรายได้ แต่ยังสร้างความภูมิใจที่จะยืนหยัดด้วยขาของตนเอง แบบนี้สิถึงจะเรียกว่าการช่วยที่ยั่งยืน